สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านค่ะมารับฟังกันเลยนะคะว่าดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ท่านจะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นหรือไม่การงานที่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำอยู่ จะสำเร็จไหมในที่สุดนั่นเองนะคะเพราะว่าหลายๆท่านก็มีความคาดหวังว่างานสำเร็จท่านจะต้องได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้นะคะการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างโดยภาพรวมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์หลายสิ่งหลายอย่างท่านจะดีขึ้นค่ะท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะยังคงมีอุปสรรคและปัญหาแต่ว่าท่านจะสามารถแก้ไขได้ในที่สุดปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านก็จะแก้ไขได้ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะค่อนข้างที่จะใจร้อนพร้อมที่จะปะทะนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ปากไวมากยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการ ใช้คำพูดและควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ อย่าใจร้อนวู่วาม การเงินมีข่าวดีค่ะเอาล่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะชาวราศีกันย์ถือว่าดีขึ้นค่ะผลงานดีเข้าหลักเข้าตาเข้า ผลงานดีเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่และที่สำคัญนะคะในช่วงระยะเวลานี้คนจะชื่นชมท่านและพูดถึงท่านคนจะมองท่านในมุมที่ดีๆเพิ่มมากขึ้นเป็นช่วงที่คนไว้ใจค่ะและจะมีใครบางคนนะคะเข้ามาช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านมีอุปสรรคและปัญหา เป็นช่วงที่คนช่วยเหลือดีนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะงานยุ่งงานเยอะนะคะต้องทำอะไรที่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันใช้ความคิดเยอะพอสมควรทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ บางครั้งสิ่งที่ชาวราศีกันย์ต้องเก็บมาคิดอาจจะเป็นเรื่องที่ผ่านผ่านมาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านรู้เท่าทันความคิดอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ไม่ต้องเก็บมาคิดค่ะไม่ต้องไปรื้อฟื้นนะให้ปล่อยผ่านไปบ้าง อย่าเจ็บคนเดียวอย่าจมอยู่กับความทุกข์ปล่อยไปแล้วท่านจะสบายใจมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ท่านคิดมักจะเกิดจากตัวท่านเอง คิดถึงมันเองนะคะทั้งๆที่เรื่องบางเรื่องไม่มีอะไรแล้วนะแต่ท่านก็อดที่จะคิดไม่ได้ฉะนั้นปล่อยวางนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะโดยภาพรวมอ่ะการงานก็ราย การงานก็ถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคก็เป็นอุปสรรคที่แก้ไขได้ไวนะคะงานจะมีการขยับปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะนับจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะชาวราศีกันย์ท่านจะค่อยๆดีขึ้นค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มนะคะและที่สำคัญโอกาสใหม่ๆด้านการทำงานก็จะเข้ามาหาตัวท่านด้วยจะมีใครบางคนค่ะเข้ามาชักชวนท่านไปทำงานร่วมกันกับเขานะคะ มีใครบางคนกำลังแอบดูผลงานของท่านอยู่นะเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ท่านจะสนุกกับการทำงานจะมีคนเข้ามาให้โอกาสนำข้อเสนอดีๆมาหยิบยื่นให้กับท่าน ที่สำคัญจะมีงานให้ท่านได้ทำเพิ่มมากขึ้นหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษและเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับตัวท่านมากๆนะคะขอเพียงท่านนั้นตั้งใจทำมุ่งมั่นตั้งใจเรียกได้ว่าไฟกับสิ่งนั้นเต็มที่ท่านจะทำสำเร็จในที่สุดค่ะยังคงมีอุปสรรคและปัญหาแต่ท่านจะแก้ไขได้คนเก่าๆบางคนที่ท่านเคยรู้จักจะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้และหากท่านจะอ ขอคำปรึกษาหรือว่าขอความช่วยเหลือก็ให้ท่านนึกถึงคนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือท่านมานะคะอยากจะของานขอโอกาส ก็ลองนำไปพิจารณาดูค่ะหากท่านทำงานประจำนะคะงานจะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทาง ใดก็ตามท่านจะดีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ นับจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ท่านจะเริ่มที่จะดีขึ้น ท่านจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสให้ท่านได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะท้าทายความสามารถของท่านพอสมควรเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยากแต่เมื่อท่านทำสำเร็จโปรเจกต์นี้จะนำข่าวดีและทรัพย์สินเงินทองมาให้กับท่านค่ะสำหรับท่านใดที่ทำมาค้าขายท่านจะขายดีนะคะแต่ขอเตือนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านระมัดระวังลูกค้าให้มากๆหากท่านจะรับออเดอร์จากลูกค้าก็ขอให้ท่านนั้น พูดคุยให้ละเอียดชัดเจนและให้รอบคอบ ให้ท่านเก็บค่ามัดจำล่วงหน้าทุกครั้งหรือหากท่านจะให้เครดิตลูกค้าให้สินค้าไปขายก่อนก็ขอให้ท่านพิจารณาลูกค้าเป็นรายๆไปอย่าเชื่อใจและอย่าไว้ใจลูกค้ามากจนเกินไปนะคะระวังเขาจะทำให้ท่านเดือดร้อนในภายหลังนั่นเองค่ะระวังโดนเท ในช่วงเดือนนี้การนัดหมายต่างๆอาจจะมีการเลทเลื่อนล่าช้านะคะนี่คืออุปสรรคของท่านจะพูดคุยอะไรกับใครก็ตามท่านจะต้องพูดคุยให้ชัดเจนทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวค่ะระวังการนัดหมายนะคะจะมีคน ไม่รักษาคำพูดมาที่การเงินของท่านกันบ้างช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภและท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ ได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา หากท่านกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ ท่านก็จะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น แต่ว่าเงินพิเศษที่ท่านได้ในช่วงระยะเวลานี้จะได้ไม่มากนะคะ ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าได้มาแล้วโอ้โหนั่งกินนอนกินสุขสบายไปทั้งชาติยังไม่ใช่นะคะ ข้อดีของการเงินท่านจะหมุนเงินได้ มีคนคอยช่วยเหลือท่านในเรื่องเงินเงินทองทอง การเงินของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมาไวไปไวพอสมควรค่ะ เพราะว่า ภาระค่าใช้จ่ายของท่านยังคงสูงนะคะ ให้ท่านสังเกตดูนะ เมื่อใดก็ตามที่มีเงินเข้ามือมา ก็มักจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้ง หรือเงินยังไม่มาแต่อีกวันสองวันจะมีเงินเข้ามือ รายจ่ายก็รออยู่แล้วก็มีด้วย จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาค่ะ ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก อะไรก็ตามที่ยังไม่จำเป็น ก็อย่าเพิ่งผ่อนอย่าเพิ่งซื้อเพิ่ม รอได้รอไปก่อน แล้วการเงินของท่านจะมีใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นค่ะ ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงรายรับก็เพิ่มมากขึ้น หากท่านไม่ใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก ยังไงท่านก็รอดหมุนเงินได้นะคะ รายจ่ายใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามา ท่านก็จะสามารถรับมือได้ แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้แน่นอนค่ะ จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะนะคะ ยังไงก็ทำใจนิดนึง และที่สำคัญค่าใช้จ่ายหลักๆ ยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน และบุคคลภายในบ้าน มีดวงต้องใช้จ่ายไปกับการทำงานด้วยนะคะ เช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่าง เพิ่มเติม หรือว่าซ่อมแซมอุปกรณ์การทำงาน ปรับปรุงรีโนเวทสถานที่ทำงาน จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับที่อยู่อาศัย เช่นย้ายที่อยู่อาศัยซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัย รายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวท่านก็จะเพิ่มสูงขึ้น ท่านจะได้ซื้อของใช้ส่วนตัวบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งของที่จำเป็นนะคะ ท่านต่อให้ท่านไม่อยากซื้อมันก็ต้องจำเป็นต้องซื้ออะ ต่อให้ท่านจะประหยัดยังไงมันมันก็ต้องซื้ออะ ท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของบางอย่างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ซึ่งเป็นสิ่งของที่ท่านใช้ในชีวิตประจำวันของตัวท่านเอง ได้จ่ายบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย สิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ ข้อนี้ถือว่าโดดเด่น บางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จนะคะ เพราะว่าสำหรับบางท่านนั้นยังคงต้องอาศัยเงินกู้ยืมมาใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายหรือว่าหมุนเวียนในธุรกิจร้านค้า เสริมสภาพคล่องในธุรกิจร้านค้านะคะ มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะเป็นการรักษาสุขภาพของตัวท่านเอง หรือว่าเป็นสุขภาพของบุตรหลานหรือว่าคนในครอบครัวของท่าน มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ อาจจะเป็นหม้อหุงข้าวพัดลม หรือว่าหลอดไฟก๊อกน้ำนะคะ แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งวิตกกังวลใจไปเลยนะคะ การเงินยังไงท่านก็หมุนได้ อย่าสร้างหนี้เพิ่มก็พอค่ะ หากขาดเงินท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านด้วย แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเอง การงานหรือการเงินนะคะ ให้มีสติในการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เพราะว่ามีคนคอยจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบ มีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากตัวท่านในเรื่องเงินเงินทองทอง เขาจะอาศัยความใจดีของท่าน อาศัยความขี้สงสารของท่าน หาทางหลอกเงินไปจากท่านนะคะ เงินของเราอย่านำไปใส่ไว้ในมือใครค่ะ หากท่านไม่ให้เขาหยิบยืม เขาก็ไม่ได้ไป และท่านเองก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง เพราะว่าหากท่านเผลอให้เขาหยิบยืมเงินไปแล้ว โอกาสสูงมากที่เขาจะไม่ทำตามคำพูด ถึงเขาคืนเงินท่าน เขาก็จะไม่คืนไม่ครบตามจำนวนเงินที่เขาได้หยิบยืมท่านไปนั่นเองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มีเสน่ห์นะ หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย ก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ ระวังจะเจอกับคนที่โสดไม่จริง อย่าเพิ่งไว้ใจเขามาก ท่านจะได้ไม่เดือดร้อนในภายหลังนั่นเองค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ถือว่าราบรื่นขึ้น มีเรื่องงอนกันบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรง สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในบางเรื่อง หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะ คู่ครองก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยท่านในบางเรื่อง แต่อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ให้รักเดียวใจเดียวให้ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองคนรักนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือ เช่นช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแล หากมีโอกาส ได้เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ หากท่านเห็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ถ้าท่านยื่นมือเข้าไปช่วยเป็นกุศล อันยิ่งใหญ่เลยนะคะ ฉะนั้นช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยนะ และที่สำคัญหากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะ บริจาคโลงศพด้วยก็ได้นะคะ ข้าขอให้ชาวราศีสิงห์ที่ท่าน เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจ มุ่งมา่ปรารถนานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น สวัสดีค่ะ